การเขียน อักษรจีน จุงต้องชิน แปดเส้นราง เตี่ยนแต้ม แตะหยดว่าง เหิงลาขวาง ซ้ายไปขวา สู้ดิ่ง ตั้งลงมัน ถีตวัดพลัน ขึ้นขวาหน้า เผี่ยปาด ซ้ายลงมา หน้าปาดขวา อีกฝากหนอ เจ๋อ มุมหักฉากชัด ปลายตวัด โกวตะขอ ลากเส้น เรียงเชื่อมต่อ จึงสานทอ ข่ายถี่เหวิน ฝึกแม่น แปดเส้นเถิด ลายมือเลิศ คนสรรเสริญ เขียนผิด ถูกเขาเมิน คงต้องเขิน อายคนเขา